ปี 1998 ทั้งโลกร่วมปรากฏการณ์สยองไปกับริงคำสาปมรณะ ปี 2002 เขากลับมาทำให้ทั้งโลกต้องหลอนไปกับ Dark Water เขาคือฮิเดโอะ นากาตะ ราชาภาพยนตร์สยองขวัญแห่งยุค ปีนี้เตรียมสยองไปกับตำนานบทใหม่ ItsInTheWoods ป่าแปลกแลกตาย
何これ。
なんだこれ。
まさか。今に何か。
ทานากะจุนิจิอาศัยอยู่ใกล้กับป่าในฟุกุชิมะ วันหนึ่ง อดีตภรรยาอาคาอิซาวาโกะและคาซึยะ ลูกชายวัยประถมของเขาที่อาศัยอยู่ที่โตเกียวได้มาเยี่ยมเยือน ในขณะนั้นเองก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาด
この町で不可解な事件が起こっているんです。
และลึกลับมากมายในบริเวณป่ารวมทั้งในเมืองที่จุนิจิอาศัยอยู่ก็มีการเสียชีวิตหรือหายตัวไปอย่างน่าสงสัยของผู้คน หนังเรื่องนี้ได้ไอบะมาสกิหนุ่มหล่อสมาชิกบอยแบนด์แห่งชาติอย่างอาราชิกับการกลับมาแสดงนำภาพยนตร์อีกครั้งในรอบ 8 ปี และแสดงภาพยนตร์สยองขวัญเป็นครั้งแรกในบททานากะจุนิจิ ชายหนุ่มที่ต้องช่วยครอบครัวจากความสยองครั้งนี้ ItsInTheWoods ป่าแปลกแลกตาย ถ้าไม่อยากตายจงอย่าเข้าไป 12 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์